สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีประเด็นข่าวสารที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการสู้รบของกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายทั่วตะวันออกกลางนะครับทั้งฮามาส Hezballah อิหร่าน Houthi และพันธมิตร มีข่าวสารสงครามการสู้รบของการต่อสู้ทั้งสองฝ่ายครับทั้งเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลส่งโดรนโจมตียิงจรวดปลิดชีพสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่ลี้ภัยไปเลบานอนดับสยองคารถนะครับและมีเหตุการณ์ที่ฮามาสกลัวตายขอยอมแพ้ยอมจำนนต่อกองทัพอิสราเอลแต่โดยดีนะครับโดยไม่ขัดขืนแต่อย่างใดและยังมีเหตุการณ์ที่กลุ่มกบฏ Houthi ใน Yemen ถึงแม้จะถูกโจมตีอย่างหนักจากกองทัพอิสราเอลแต่ก็ยังไม่หยุดเหิมเกริมนะครับยังประกาศลั่นว่าจะโจมตีประเทศอิสราเอลต่อไปเหตุการณ์ที่กล่าวมาจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันครับ เมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม 2568 มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบของกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายทั่วตะวันออกกลางหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับโดยเหตุการณ์แรกนั้นเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนะครับไล่ล่าสมาชิกของกลุ่มฮามาสนะครับพี่น้องแต่กลุ่มฮามาสคนดังกล่าวที่จะพูดถึงนี้ไปลี้ภัยอยู่ที่ประเทศเลบานอนนะครับแต่ก็ไม่พ้นความสามารถของทางหน่วยข่าวกรองของกองทัพอิสราเอลทั้งหน่วยอัมมานและหน่วยซินเบตนะครับที่ได้หาข้อมูลข่าวกรองและพบว่าสมาชิกคนสำคัญของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสไปประจำการอยู่ตรงไหนนะครับและพบว่าสมาชิกคนสำคัญของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสคนดังกล่าวนะครับไปลี้ภัยที่ตึกแห่งหนึ่งนะครับและอยู่ในยานพาหนะคันหนึ่งที่กำลังจะขับไปยังพื้นที่ที่เขาต้องการจะไปนะครับแต่แล้วก็ชะตาขาดเมื่อถูกกองทัพอิสราเอลจับได้แบบนั้นจึงนำมาสู่การส่งโดรนโจมตีปลิดชีพเขาดับสยองคารถไปในที่สุดนะครับที่สมาชิกคนสำคัญของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่ลี้ภัยไปเลบานอนนั้นชื่อนายคาลิดอามัดอามัดนะครับที่เป็นเจ้าหน้าที่ของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่ลี้ภัยไปประเทศเลบานอนทางทิศตะวันตกของเลบานอนนะครับซึ่งงานนี้ถึงแม้ว่าเขาจะพยายามหลบหนีไปให้ไกลที่สุดนะครับแต่ก็ไปได้แค่ทิศทางเลบานอนทางตะวันตกนะครับไปได้แค่นั้นทำให้กองทัพอิสราเอลตามล่าได้อย่างไม่ยากเย็นเท่าไหร่นะครับงานนี้ก็มีหน่วยข่าวกรองชั้นยอดนะครับสำหรับกองทัพอิสราเอลในการหาข้อมูลของเขาและตำแหน่งที่เขาไปกบดานและพบว่าเขาอยู่ในพื้นที่บริเวณประเทศเลบานอนทางทิศตะวันตกนะครับที่กองทัพอิสราเอลได้รายงานไว้และระบุว่าการโจมตีทางอากาศในเมืองซิดอนของประเทศเลบานอนที่นายคาลิดอามัดอามัดหนีไปกบดานนั้นถูกกองทัพอิสราเอลจับได้นะครับว่าอยู่ตรงไหนและกองทัพอิสราเอลจึงได้ใช้โดรนโจมตีนะครับไล่ล่าเขาและนำมาสู่การยิงจรวดจากโดรนปลิดชีพนายคาลิดอามัดอามัดคนนี้นะครับที่เป็นสมาชิกของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสระดับสูงได้จนทำให้ดับสยองคารถไปในที่สุดซึ่งข่าวระบุเพิ่มเติมว่าเขาเป็นผู้นำการปฏิบัติการของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่ระบุว่าอยู่ในพื้นที่ประจำการอยู่เลบานอนตะวันตกนะครับและเป็นคนมีส่วนร่วมในการวางแผนโจมตีและถ่ายโอนอาวุธที่กำหนดเป้าหมายไปที่อิสราเอลงานนี้ครับอิสราเอลพอได้ข้อมูลข่าวกรองดังกล่าวก็นำมาสู่การโจมตีเขา อย่างหนักหน่วงแม่นยำรุนแรงเด็ดขาดและดับสยองคารถไปแบบนี้นะครับเพราะว่าถ้าปล่อยเขาไว้ก็จะเป็นภัยคุกคามต่อประเทศอิสราเอลในอนาคตไม่ช้าก็เร็วนะครับงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ชิงลงมือปลิดชีพเขาก่อนจะทำให้ดับสยองคารถไปในที่สุดนะครับและอย่างน้อยก็ทำให้ภัยคุกคามที่มาจากเขานะครับไม่สามารถไปทำร้ายประเทศอิสราเอลได้ต่อไปเนื่องจากเขาถูกปลิดชีพไปเรียบร้อยแล้วไปเกิดใหม่รายงานตัวกับมัจจุราชหรือยมบาลในนรกต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองเขาเองนะครับที่มาทำร้ายประเทศอิสราเอลก่อนช่วยไม่ได้สุดท้ายมาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสกลัวตายนะครับขอยอมแพ้ยอมจำนนต่อกองทัพอิสราเอลที่งานนี้มุดออกมาจากรูอุโมงค์ใต้ดินที่เขากบดานอยู่นะครับและขอยอมแพ้ยอมจำนนต่อกองทัพอิสราเอลแต่โดยดีที่ข่าวได้รายงานไว้ว่าเจ้าหน้าที่ฮามาส2คนซึ่งมีส่วนร่วมในการโจมตีอิสราเอลเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 2566 นั้นและมีการจับตัวประกันไว้ได้ขอมอบตัวกับกองกำลังทหารอิสราเอลในพื้นที่เมืองราฟาทางตอนใต้ของฉนวนกาซาตามที่กองทัพอิสราเอลประกาศไว้โดยตามการรายงานของกองทัพอิสราเอลนั้นทั้งสองคนถูกจับกุมระหว่างปฏิบัติการของกองพลยานเกราะที่ 188 นะครับในค่ายซาบูราของราฟาเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งกองทหารอิสราเอลและหน่วยซินเบตได้ระบุตัวกลุ่มก่อการร้ายฮามาสชุดนี้ว่าเขาคือนายยูเซฟกาดีผู้บังคับหมวดฮามาสที่รุกรานอิสราเอลเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม ปี 2023 ระหว่างการโจมตีของกลุ่มก่อการร้ายและมีความรับผิดชอบในการควบคุมตัวประกันชาวอิสราเอลหลายคนในฉนวนกาซาซึ่งทั้งหมดได้รับการปล่อยตัวในเวลาต่อมาและรายที่ 2 ชื่อนายมูฮัมหมัดซาลาฟซึ่งเป็นผู้บัญชาการของหน่วยซุ่มยิงของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสโดยกองทัพอิสราเอลระบุว่าผู้ต้องสงสัยทั้งสองคนนั้นมีมีดหลายเล่มในขณะเข้ามอบตัวกับทหารอิสราเอลซึ่งในระหว่างการสอบสวนโดยหน่วยซินเบตของอิสราเอลนั้นทั้งคู่ได้ให้ข้อมูลข่าวกรองเกี่ยวกับที่ตั้งโครงสร้างพื้นฐานของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่สำคัญในพื้นที่แถลงการดังกล่าวระบุไว้นะครับและกองทัพอิสราเอลได้ปิดล้อมเมืองราฟาเสร็จสิ้นเมื่อหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาและปฏิบัติการนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเพื่อค้นหาและกำจัดเจ้าหน้าที่ของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและสามารถกำจัดได้หลายสิบคนส่วน2คนที่มอบตัวนี้กลัวตายจึงขอยอมแพ้ยอมจำนนขอมอบตัวต่อทหารอิสราเอลไปในที่สุดนะครับตามที่กองทัพอิสราเอลรายงานไว้โดยกองทัพอิสราเอลระบุว่ากิจกรรมของตนในเมืองราฟายังคงดำเนินการต่อไปและเร็วๆนี้จะมีการขยายการปฏิบัติการไปยังพื้นที่ใกล้เคียงเพิ่มเติมด้วยงานนี้กองทัพอิสราเอลก็สามารถจับกุมกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่กลัวตายเป็นเหมือนกันนะครับทั้งที่ตอนแรกนั้นตอนทำไม่คิดมาตอนนี้ก็คิดได้นะครับว่าตัวเองต้องตายเหมือนกันและไม่อยากตายอย่างทรมานจึงนำมาสู่การขอยอมแพ้ยอมจำนนต่อกองทัพอิสราเอลในครั้งนี้ไปในที่สุดนะครับตามการรายงานของกองทัพอิสราเอลซึ่งก็โชคดีอยู่นะครับที่กองทัพอิสราเอลไม่ปลิดชีพเขาไปเลยนะครับเพราะว่าพวกเขาเหล่านี้ไปทำร้ายประเทศอิสราเอลมาบุกเข่นฆ่าประชาชนชาวอิสราเอลในวันที่ 7 ตุลาคม ปี 2023 แต่เขาได้ให้ข้อมูลข่าวกรองที่เป็นประโยชน์ในการกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสต่อไปนะครับ นำมาสู่การที่กองทัพอิสราเอลไม่ปลิดชีพเขาในเวลานั้นนะครับพี่น้องเพื่อเอาข้อมูลข่าวกรองจากเขาไปประกอบการเข้าตีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซารวมถึงการช่วยเหลือประกันที่ถูกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสควบคุมอยู่ทำการช่วยเหลือออกมาให้ได้ต่อไป เรื่องข่าวสุดท้ายนะครับเป็นข่าวที่ถึงแม้ว่ากลุ่มกบฏ Houthi ใน Yemen จะถูกกองทัพอิสราเอลถล่มโจมตีอย่างหนักหน่วงและรุนแรงนะครับแต่งานนี้กลุ่มกบฏ Houthi ก็ยังไม่เข็ดนะครับยังมีการออกมาประกาศลั่นว่าจะโจมตีใส่อิสราเอลต่อไปด้วยนะครับโดยไม่ดูความเสียหายของพื้นที่ของตัวเองซะเลยนะครับถูกโจมตีไปซะขนาดนั้นยังจะประกาศโจมตีใส่ประเทศอิสราเอลอยู่เลยนะครับพี่น้องไม่รู้ว่าประชาชนชาว Yemen ในพื้นที่จะเห็นด้วยกับการแถลงของ Houthi ในครั้งนี้หรือไม่นะครับที่ข่าวนี้โดยโฆษกของ Houthi นะครับที่ไม่ใช่ยาซาลีแต่เป็นโฆษกของ Houthi ที่ชื่อนายโมฮัมเหม็ดอับดุลลาซานะครับโฆษกของ Houthi เปิดเผยกับสำนักข่าวอัลจาซีราว่าเราจะยังคงโจมตีอิสราเอลต่อไปจนกว่าความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมจะไปถึงชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาและเราขอสงวนสิทธิ์ในการตอบโต้การรุกรานใดๆที่เกิดขึ้นกับเราตามที่โฆษกของ Houthi ที่ชื่อนายโมฮัมเหม็ดอับดุลซาลามกล่าวไว้นะครับพี่น้องซึ่งแบบนี้ก็เหมือนกับว่ายังไม่เข็ดนะครับถึงแม้ว่าจะถูกถล่มอย่างหนักหน่วงสะสมแบบนี้ก็ตามนะครับแต่ก็ยังไม่เข็ดยังมาประกาศบอกว่าจะโจมตีใส่อิสราเอลต่อไปเพื่อช่วยเหลือเพื่อนอย่างฮามาสให้ได้นะครับว่าอย่างนั้นนะครับพี่น้องไม่รู้ว่ารักเพื่อนเหลือเกินนะครับสำหรับ Houthi แต่รักเพื่อนก็ทำให้ตัวเองตายไปด้วยนะครับสูญเสียยับเยินในพื้นที่ของกลุ่มกบฏ Houthi ใน Yemen ที่ถูกกองทัพอิสราเอลถล่มโจมตีอย่างหนักนะครับแต่เพื่อนทำผิดก็ยังไปสนับสนุนเพื่อนอีกก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องสุดท้ายกองทัพอิสราเอลนั้นก็ถล่มโจมตีทั้งฮอฮามาสฮอ Houthi รวมถึงฮอ Hezballah ให้สิ้นซากให้ได้ต่อไปนะครับถึงแม้ว่าจะมีการเหิมเกริมจากกลุ่มกบฏ Houthi ที่ประกาศลั่นแบบนี้ก็ตามนะครับก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้จะพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อให้พลาดข่าวสารดีวันต่อไปขอบคุณมากครับ